เรามีปัจจัยอะไรที่สำคัญไหมครับที่เราจะต้องควรจะรู้
หัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องความปลอดเชื้อนะคะความสะอาดเนื่องจากในอากาศของเรามันมีเชื้ออยู่เยอะถ้ามันตกลงไปในอาหารซึ่งมีทั้งน้ำตาลมีทั้งแร่ธาตุทั้งวิตามินอะไรพวกนี้ค่ะเชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรียก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปลอดเชื้อให้ได้มากที่สุดนะคะทุกขั้นตอนอาหารต้มให้ความร้อนมันก็จะมีความปลอดเชื้ออยู่บ้างมันถูกฆ่าเชื้อไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเติมสารฟอกฆ่าเชื้อลงไปแล้วก็ขวดนะคะเราต้องล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ ถ้าไม่มั่นใจนะคะเราสามารถแช่ไฮเตอร์ 10% แช่ทิ้งไว้1คืนนะคะแล้วก็เอาขึ้นมาผึ่งให้แห้ง นะคะฝาก็ด้วยนะคะก็คือเราแช่ไฮเตอร์ 10% ทิ้งไว้1คืนแล้วก็เอาขึ้นมาผึ่งให้แห้งได้ค่ะหรือว่าบางคนจะใช้วิธีพอล้างสะอาดแล้วก็ผึ่งแดดอาจจะพ่นแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะใช้ได้เหมือนกันหลังจากที่เราทำถ้าเรากรอกอาหารเราก็ต้องรีบปิดฝาเพราะว่าไม่อย่างนั้นเชื้อโรคจะตกลงไปเยอะผู้ปฏิบัติงานเนี่ยค่ะต้องรักษาความสะอาดก็คือก่อนทำเราต้องล้างมือฟอกสบู่แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อคลุมอะไรเงี้ยเราก็ต้องสะอาดสถานที่เราก็ต้องเช็ดฝุ่นออกให้สะอาดเหมือนกันนะคะแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ตลอดนะคะ
ในการเลือกชิ้นส่วนของการเพาะเนื้อเยื่อเนี่ย
ค่ะ
เราเอาตรงไหนก็ได้หรือว่าเราจะเลือกยังไงครับอาจารย์
ค่ะ ถ้าตามหลักจริงๆแล้วนะคะก็คือตามทฤษฎีค่ะเราสามารถใช้ส่วนไหนของพืชก็ได้ที่เป็นเซลล์นะคะที่มีชีวิตอยู่มาเพาะเลี้ยงเนี่ยมันก็จะโตได้แต่ชิ้นส่วนที่มีแนวโน้มว่าจะเจริญเติบโตดีแล้วก็ทำง่ายนะคะก็คือพวกปลายยอดนะคะปลายยอดของพืชนะคะอย่างต้นนี้เนาะปลายยอดส่วนปลายยอด ก็จะโตดีค่ะซึ่งเวลาเราตัดเราต้องเอามาแกะให้เหลือปลายยอดเล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างต้นนี้นะคะบีโกเนียเนาะบีโกเนียเนี่ยปกติแล้วชำใบก็ได้ ใบก็มีความสามารถในการเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วนะคะยอดก็ได้เหมือนกันค่ะพืชบางชนิดเนี่ยเราเอากิ่งใช้กิ่งก็ได้ซึ่งที่ซอกใบมันจะมีตาข้างอยู่ตรงนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วน เป็นจุดเจริญนะคะที่มีเนื้อเยื่อเจริญอยู่อันนั้นก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันค่ะ